สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะคะ รีวิวมะกรูดเชื่อมให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูค่ะ อร่อย อร่อย หวานหวานค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เป็นมันเงางามเลยสวยสวยค่ะ สูตรในการทำครูพันธุ์ปักไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูพันธุ์ คั้น คั้นเกลือสามรอบเหมือนเดิมรอบละสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษคือครูพันธุ์ไม่ได้แช่น้ำเกลือเลยค่ะ จะทดลองดู ผลปรากฏว่า สุดยอดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ไม่ขมนะคะ ไม่ขม เพราะว่าคั้นเกลือพอแล้วค่ะ คั้นเกลือทั้งหมดสามรอบรอบละสามช้อนโต๊ะนะคะ อร่อย อร่อย เดี๋ยวครูพันธุ์ปักสูตรใต้คลิปนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มากดเชื่อมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ